หลังจากที่นักแสดงหนุ่มนะครับท็อปจรณเนี่ยได้ไปออกรายการคลับฟรายเดย์นะครับและก็ได้พูดถึงความรักครั้งเก่านะครับที่เคยรักมากที่สุดกับความรักที่เฝ้าดูความสำเร็จของกันและกันนะครับถึงจะไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่ก็รู้ว่าใครถึงจะเลิกกันไปแล้วแต่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนแฟนเก่าได้คราวนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่สาวใบเฟิร์นจ้า ซึ่งล่าสุดนะครับสาวใบเฟิร์นเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ว่าใช่เราไหมไม่ทราบจริงๆมันก็นานมาแล้วนะอันนี้เนี่ยตอบไม่ได้จริงๆก็ไม่แน่ใจนะโดยในบริบทเนี่ยก็อาจจะโยงกันไปเองสำหรับเฟิร์นเนี่ยไม่ได้แปลกอะไรเลยเพราะเฟิร์นเองเนี่ยในทุกความรักที่เกิดขึ้นเฟิร์นเป็นคนที่มั่นใจและเต็มที่และทำให้มันดีที่สุดค่ะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าสำหรับเฟิร์นน่ะไม่ได้มีอะไรนะเพราะว่าเรื่องนี้มันนานมากแล้วเฟิร์นก็ใช้ชีวิต move on แล้วก็ทำงานเนี่ยมานานแล้วถามว่ามีโอกาสได้คุยไหมไม่เลยค่ะไม่ได้เจอไม่ได้ติดต่อกันเลยซึ่งทางด้านน้องเฟิร์นนะครับก็ยังได้บอกอีกว่าคือหลายๆคนเนี่ยก็โตมากับเราเห็นพัฒนาการเห็นประสบการณ์ความรักของหนูอยู่แล้วก็เป็นเรื่องปกติไม่ได้ติดใจอะไรนะเรื่องนี้ถ้ามีงานเนี่ยก็ร่วมงานกันได้เฟิร์นไม่ได้มีปัญหาอยู่ที่คิวของเฟิร์นซะมากกว่าเอาเป็นว่าก็หมดข้อสงสัยนะครับสำหรับใบเฟิร์นก็ได้ออกมาตอบคำถามแล้วว่าถ้าคนที่โยงเนี่ยแล้วมันแบบมันเอ่ยถึงใบเฟิร์นจริงๆใบเฟิร์นก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้คิดอะไรกับเรื่องนั้นแล้วเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วถึงจะเป็นเฟิร์นจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับเพราะว่าคือทุกคนก็ต้องเข้าใจเนอะว่าเขา move on มาเป็นชาติแล้วตอนนี้เนี่ยน้องใบเฟิร์นก็มีความสนุกในเรื่องของการทำงานตัวเองนะครับส่วนในเรื่องหัวใจเนี่ยน้องใบเฟิร์นก็โสด 100% ถามว่าเปิดใจไหมน้องใบเฟิร์นเขาก็เปิดแหละแต่อาจตอนนี้เนี่ยน้องเขาอาจจะติดที่ว่าเขาสนุกในการทำงานหาเงินเสียมากกว่าคงไม่ได้แบบชอบใครง่ายๆหรอกแต่ถามว่าจะมีหนุ่มๆมาขายขนมจีบให้กับหนูใบเฟิร์นไหมใบเฟิร์นก็เคยตอบแล้วแหละว่ามีก็คุยนู่นนี่นั่นแต่แบบไม่ได้อะไรเพราะน้องใบเฟิร์นเนี่ยก็มีความสนุกในเรื่องของการทำงานแล้วก็อยู่กับแก๊งเพื่อนแค่นั้นเองจ้ามาต่อกันที่1ข่าวนะครับตั้งแต่กลับมาโสดก็สวยขึ้นทุกวันเลยนะครับสำหรับน้องโยเกิร์ตนะครับล่าสุดเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอ2หนุ่มรุ่นน้องนะครับก็คือมีนนิชคุณและกระทิงขุนณรงค์นะครับเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปลงใน TikTok นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ป้อนขนมให้หนุ่มมีและหนุ่มกระทิงนะครับและมีแคปชั่นเด็ดๆว่าแฟนสูง191เซนติเมตร feel มันเป็นแบบนี้นี่เองซึ่งงานนี้นะครับเมื่อแฟนคลับเข้ามาเห็นแคปชั่นเนี่ยก็คิดอะไรได้อย่างหนึ่งนะครับและเข้ามาขยี้ตรงๆว่าโอ้โหแฟนสูง191 feel งี้เองดูส่วนสูงห่างไม่เยอะแสดงว่าพี่โยเนี่ยต้องสูงมากๆดูรอบแรกเนี่ยก็น่ารักนะแต่ดูสักพักเนี่ย get เลยพี่โยแรงมากจ้า และอันที่แรงสุดๆนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเคยแต่ก้มหน้านะสิเพิ่งมีโอกาสได้เงยหน้าก็งานนี้โอ้โหงานนี้เนี่ยแรกๆแอดดูแล้วแอดก็ไม่คิดอะไรนะครับพออ่านไปอ่านมาเนี่ย มันมีมูลอยู่เนาะโยทำไมเธอแรงอย่างนี้ตอนนี้เธอกล้าแรงมากๆสำหรับหลายคนนะครับที่อาจจะคาดเดาความหมายไม่ได้ก็ แต่ฉันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจความหมายนะ ก็ถือให้เรื่องนี้เป็นเรื่องบันเทิงละกัน